Google เนี่ยมองว่ามี scam เกิดขึ้นในแพลตฟอร์ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย Google Play นะฮะล่าสุดเนี่ยมีการฟ้องชาวจีน ย้ำฟ้องชาวจีนไม่ได้ฟ้องบริษัทจีน ฟ้องชาวจีน สอง คนนะครับที่มี Account เป็น Developer อยู่ใน Google Platform แล้วอัปโหลดไอแอปต่างๆเนี่ยที่เป็น scam แล้วไปหลอกเงินชาวบ้านเขานะครับ ผมบอกงี้ไม่บ่อยนะฮะที่ Alphabet เนี่ยจะฟ้องใครสักคนเนี่ยตรงไปที่บุคคลเลยที่ไม่ได้ฟ้องบริษัท ส่วนใหญ่จะฟ้องระหว่างบริษัทกับบริษัทนะครับ ปกติเนี่ยการฟ้องจากบริษัทไปที่บุคคลเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้น โดยเฉพาะยิ่งบริษัทใหญ่ๆอย่าง Google นะครับแต่เคสนี้ต้องเป็นเคสพิเศษจริงๆนะฮะเพราะว่าอาจจะทนไม่ไหวนะกับไอ้พฤติกรรม fraud นะกับ scam แล้วก็มีแอปต่างๆที่มันไม่ไม่ปกตินะฮะล่าสุดเนี่ยมันมี แปดสิบเจ็ด แอปนะเกิดขึ้นจากเขา Google อ้างว่าสองคนจีน สอง คนนี้แหละนะที่อัปโหลดขึ้นไป แล้วก็ฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนะว่าฟ้องแล้วจะเกิดอะไรขึ้น